ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกบเหลาอัตโนมัติค่ะ นี่ นี่นะคะรูปร่างหน้าตาจะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วมาแกะกันเลย ตั้งกล้องก่อนนะ โอเค นี่เรามาแกะกันเลยนะ ขอเวลาแกะก่อน อืม แกะยาก เดี๋ยวนะคะ อันนี้สั่งจากในเว็บเลยนะ ใน Lazada นะคะ โอเคค่ะ นี่เรามาดูรูป นะคะ มันก็จะชื่อแบบนี้เลยเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ อ่า ดูนะคะ นี่นะเราทำคนเดียว เนี่ยไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงดีโอเคทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็มากันต่อเลย อันนี้เขาจะมีคู่มือให้นะ ยังไม่ศึกษาคู่มือนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะมีหัวเปลี่ยนให้นะ อันนี้ ไม่ต้องดีกว่า เนี่ยค่ะ หัวเปลี่ยน เดี๋ยวหาหัวเปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าตอนเวลาแบบหัวมันไม่ดีอะนะ หัวเปลี่ยนมันจะมีเป็นแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ ก็มาดูรูปร่างหน้าตาของตัวจริงกันเลย โอเคค่ะ นี่มันก็จะมาอย่างนี้เลย นี่นะคะรูปร่าง จะมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาแกะ ใส่ถุงพลาสติกใสออกก่อนเนี่ย อ่ะ ออกแล้วนะคะ เสร็จแล้ว นี่ หัวหมุนจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นฝั่งไซส์เราค่ะ อ่ะ ถ้าเราสามารถกบเต็มแล้วนะคะ มาดูแกะ แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้สอนน้องนะคะ ก็นี่ วิธีการเปิดนะ เปิดง่ายมาก แต่ตรงนี้สามารถ หัวเปิดนะคะ สามารถเปิดออกได้ค่ะ เดี๋ยวขอเปิดออกนะ ชึบ อ่ะ สามารถออกอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สามารถแยกกันได้นะ เป็นทั้งหมดสามชิ้นค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอประกอบกลับก่อนนะ โอเค วิธีการประกอบนะคะ ให้เราหันหมุนมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ โอเค อย่างนี้ นี่ เสร็จแล้วให้เราทำอย่างนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้ว อ่า วิธีการใส่ฐานนี่ ฐานเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวนะ อืม ออกเลย เขาจะใช้ฐานก้อนใหญ่นะคะ ฐาน เอ เอ สี่ก้อน นี่ เอ เอ สี่ก้อนนะ เรามาดูกันเลย โอเค ถ่าน เอ เอ สี่ก้อน ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าใส่ขั้วบวกหรือขั้วลบอ่ะเห็นไหม นี่นะคะ โอเค เรามาเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะเราไม่รู้ว่าใส่ถ่านถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราขอหยิบดินสอ ขอหยิบดินสอก่อนนะ มานะ อ่ะนี่ นี่คือดินสอ่ะ เราหยิบดินสอมาแล้ว นี่เราใส่ไปเลย ฮะ มันต้องกดค้างไว้ค่ะ เฮ้ย เจ๋งมากค่ะ อ่ะ ดูกันเลย นะคะ โอ้ นี่ก็เริ่มได้ละ อยากรู้ว่ามันเหลายังไงค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็เราทำจนได้แล้วนะ นี่แหลมมาก นี่ค่ะ แหลมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสีมาเหลาเลยดีกว่า มันนี่ มีการบ้านด้วย โอเค นี่สีมีกันเยอะมาก เรามาเหลากันเลย อุ้ย เอา หัก ดูวิธีการทำนะคะ เรากดลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันทู่ไหม โอเค เรามาดูกัน อันนี้ทู่มากเลยนะ แล้วเรามาดูกัน วิธีการเหลานะคะ นี่ค่ะ สนุกมาก ก็ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเอาออกนะคะ เอาออก อ่ะ อย่างนี้ค่ะ โอเคนะ อู้แป๊บเดียวได้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา ก็นี่เอาออกอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้ามีอะไร ควรหรือ หรือว่าเราทำผิดพลาดประการใดนะคะ คอมเมนต์ได้ หรือว่าอยากรู้สอบถามอะไรได้ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้คลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย